สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์เดี๋ยววันนี้เราอยู่กับรายการ FASTSALE นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ นาวาร่าตัวท็อปที่สุดเลยนะครับ เป็น NAVARA NP สามร้อย EL SPORTECH นะครับ ปี สองพันสิบแปด เดินรายละเอียดเป็นยังไงไปดู สำหรับรายละเอียดเจ้ารถคันนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยในส่วนของด้านหน้านะครับ ตกแต่งมาด้วยเจ้าตัวของโครเมียม ที่ตกแต่งมาในส่วนของกระจังหน้านะครับ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้า Daytime Running Light แล้วนะครับ ลวดทรงไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นลวดทรงที่อยู่เฉพาะในตัวของตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ในส่วนของกันชนหน้าเนี่ยก็จะมีส่วนในกะก็จะมีโครเมียมเข้ามาตกแต่งด้วยเล็กน้อยนะครับรถคันนี้ถือว่าสวยงามมากๆเลย รถคันนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนด้านข้างรถกันต่อดีกว่า ในส่วนรายละเอียดเจ้าด้านข้างรถคันนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับในแม็กของแม็กอลลอยนะครับ เป็นแม็กอลลอยแท้จากโรงงานเลยนะครับ เจ้ารถคันนี้แม็กเนี่ยก็จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด เลยนะครับ พร้อมกับเบอร์ยางยางใหม่เลยนะครับ ยางตัวนี้เนี่ยเป็นยางเบอร์ สองหกห้า หกสิบ ขอบ สิบห้า นะครับ แน่นอนนะครับว่าเจ้ารถคันนี้นะครับเป็นตัวสูงนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับในส่วนของบันไดข้างเจ้ารถคันนี้นะครับ ถือว่าตกแต่งมาอย่างสวยงามเลย ในส่วนของกระจกข้างนะครับ กระจกข้างรถคันนี้เนี่ยก็จะเป็นกระจกข้างแบบโครเมียม ตกแต่งมาด้วยโครเมียมแล้วนะครับ พร้อมไฟที่เปิดออกเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ไปดูในส่วนของภายในกันต่อนะครับ อ่าเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำผสมสีครีมนะครับ แกมด้วยสีครีม ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ รวมถึงกระจกข้างรถคันนี้นะครับ มีการปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ ไปดูในส่วนของโหมดในการขับขี่ต่อนะครับ โหมดในการขับขี่รถคันนี้นะครับ เจ้าตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้ว ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยก็จะมีโหมดในการขับขี่เข้ามาอีกโหมดนึงนั่นก็คือโหมด Cruise Control นะครับ เป็นโหมดขับขี่ในการช่วยขับ ถือว่าสวยงามพร้อมกับครบครันมากๆเลยในตัวของราคาเท่านี้นะครับ เราไปดูในส่วนของเทปวิทยุกันต่อนะครับ เจ้าเทปวิทยุคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยก็จะเป็นเทปแบบมีหน้าจอแล้วนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆ ในส่วนของในในส่วนของโหมดในการปรับแอร์นะครับ เจ้ารถคันนี้เนี่ยก็จะเป็นแอร์แบบ manual อยู่นะครับ แต่มาพร้อมกับลวดทรงใหม่เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ในส่วนของเกียร์เจ้ารถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์หก speed นะครับ อ่าสวยงามมากๆเลยนะครับ เรามาดูช่องเก็บสัมภาระด้านล่างกันต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้ช่องของ เอช ดี เอ็ม ไอ มานะครับสำหรับในการต่อเชื่อมต่อกับระบบหน้าจอในรถนะครับถือว่าสวยงามมากๆเอ่อในส่วนของช่องอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่ ยู เอส บี นะครับ หรือว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยมาครบคันหมดเลยนะครับ ราคาเท่านี้ได้ตัวท็อปนะครับ สวยงามมากๆ เรามาดูในส่วนของหน้าปัดเจ้ารถคันนี้กันดีกว่านะครับ อ่ารถคันนี้นะครับ หน้าปัดทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับ รีโมทในการใช้งานครบครันทุกอย่างเลยนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ เราไปดู ในส่วนของเลขไมล์เจ้ารถคันนี้นะครับรถรถคันนี้นะครับ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ประกันศูนย์ต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ สามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ไปดูในส่วนของเจ้าด้านข้างรถคันนี้นะครับ ด้านข้างรถคันนี้เนี่ยตกแต่งมาด้วยในส่วนของ roll bar ซึ่ง roll bar ตัวนี้นะครับเป็น roll bar แท้จากโรงงานเลยนะครับ สัญลักษณ์ Sportech ต่างๆ ครบหมดเลย พร้อมตัวของ สติกเกอร์ Caliber ที่ยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสติกเกอร์แท้จากโรงงานนะครับ ที่สำคัญเจ้ารถคันนี้นะครับ มีระบบกล้องมองหลังเข้ามาด้วยนะครับ สวยงามครบครันนะครับ ราคาเท่านี้ เดี๋ยวไปดูในส่วนห้องเครื่องกันดีกว่า ในส่วนห้องเครื่องยนต์เจ้ารถคันนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ห้องเครื่องเนี่ยก็จะมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ ยังคงอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ เหล็กต่างๆ เป็นเหล็กจากโรงงาน เราไม่เคยมีการทำสีใดๆทั้งสิ้นมาเลยนะครับ เจ้ารถคันนี้ ย้ำมันอีกทีแล้วกัน เจ้ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ไม่มีการทำสีพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักใดๆมาทั้งนั้นเลยนะครับ ราคา สี่แสนสามหมื่น บาท สวยงามมากๆเลย ย้ำมันอีกทีแล้วกันสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างหรือแฟนเพจห้างหุ้นส่วนจำกัดประเสริฐเจริญยนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดชอบวิดีโอนี้ผมรบกวนลูกค้าเนี่ยกด Subscribe ผมหน่อยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับแล้ววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ